สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาชวนเพื่อนทอดถั่วอีกชนิดหนึ่ง คือถั่วดำค่ะ นะคะ ถั่วดำที่ในการทอดในวันนี้เราจะทำทั้งแบบต้มและไม่ต้มค่ะ แต่อันนี้ต้มแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าแบบต้มกับไม่ต้มอันไหนจะอร่อยกว่ากันค่ะ มาดูกันนะคะ ถั่วดำที่เราจะมาทอดในวันนี้นะคะ เราจะทำให้ดูสองแบบเลยค่ะ คือแบบ ที่แช่อย่างเดียว นะคะ เราไม่ได้ผ่านการต้มนะคะ เราแช่อย่างเดียว แล้วเลยไปทอดเปรียบเทียบให้เพื่อนดูนะคะ ว่าระหว่าง แช่อย่างเดียวไม่ได้ต้มเนี่ย จะต่างกันอย่างไรความกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะผึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ ให้หมาดก่อนนะคะ แล้วจะไปทอดกันนะคะเพื่อน นะคะ จะมาดูว่าแบบไหนจะอร่อยกว่ากันค่ะ เพื่อนคะเราผึ่งถั่ว หมาดแล้วนะคะ เราจะมาทอดกันนะ เราจะใช้น้ำมันนะเพื่อนใช้ตะเกียบค่ะ เอาไปจุ่มดูนะคะ เดือดแล้วนะคะ ถ้าน้ำมันร้อนจัดเนี่ยนะคะ เหมือนกับเขาจะทอดตะเกียบเนี้ยค่ะ น้ำมันจะเดือดขึ้น ที่ตะเกียบนะคะ เราจะเอาส่วนที่ยังไม่ได้แช่ยังไม่ได้ต้มเนี่ย ทอดก่อนนะคะ เราจะเห็นได้แขกทอดมาขายให้เราใช่ไหมคะ ทีนี้เรารู้เคล็ดลับวิธีการของการทำแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อแขกค่ะ ทอดทานเองเลย ถั่วดำเนี่ยเม็ดเขาโตนะคะ เพื่อนจะไม่เหมือนถั่วเขียวนะคะ ฉะนั้นแล้วถั่วเขียวเนี่ยเราจะทอดแป๊บเดียวเนี่ยเขากรอบเอาขึ้นได้เลย แต่ถั่วดำเนี่ยเม็ดเขาโตค่ะ เราต้องทอดนานนะคะ เพราะเขาลอยแบบนี้แล้วก็โอเคแล้วค่ะเพื่อน นะคะ คือลอยแล้วแสดงว่าน้ำไม่มีในเมล็ดแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ นะคะ เราจะเอาที่เราต้มเนี่ยทอดต่อ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบนะคะว่า อันไหนอร่อยกว่ากัน เขาลอยแบบนี้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วเพื่อนเนี่ยเหลืองแล้วนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ เราต้องตักให้หมดก่อนปิดไฟนะคะ ถ้าเราปิดไฟก่อนที่จะตักหมดนี่ ถั่วจะดูดน้ำมันนะคะเพื่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วดำทอดของเรา ทั้งสองรูปแบบค่ะ นะคะ คือรูปแบบที่แช่อย่างเดียวแล้วทอดกับ แช่ต้มแล้วก็ทอด นะคะ ทั้งสองแบบนี้มีความแตกต่างกันนะคะ แช่อย่างเดียวนะคะ ขวามือแช่อย่างเดียวแล้วทอดเนี่ย เขาจะกรอบแบบ กระด้างนิดนึงนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ ถ้าสำหรับคนฟันดี แต่ถ้าต้มนะคะ แช่ต้มแล้วทอดเนี่ยจะอร่อยมาก นะคะ จะกรอบร่วนค่ะ นะคะ จะกรอบร่วน สาเหตุที่มาทำถั่วดำอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ต้องการให้เพื่อนๆนะคะ ที่คิดจะทำ ธุรกิจ ต่อยอดนะคะสำหรับถั่ว3สี5สีนะคะ ถั่วทอง ถั่วแดงแล้วก็ถั่วดำ ที่เรานำเสนอไว้นะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องของถั่วดำ ฉะนั้นแล้วนะคะ แค่เราเพิ่มรสชาติด้วยการเติมเกลือนะคะ ใส่เกลือนี่ก็อร่อยแล้วค่ะ นะคะ ใส่เกลือก็อร่อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพื่อน นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วลองทำทานนะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์กำลังใจด้วย กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ การแปรรูปอาหารของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ